โอเค สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้จะมา บอกเล่านะครับ จะมาแนะนำเทคนิค 10 ท่านะครับ ที่ ใช้ที่เป็น the best เลยนะครับสำหรับการเล่นตัวต่อตัวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ริมทะเลนะครับกำลังจะออกทะเลไป <laughs> หาปลาแล้วนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรื่องของThe best นะครับ 10 the best move นะครับ แล้วก็เทคนิคที่เราจะทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับทำไมนะครับถึง ตัวต่อตัวเนี่ย one on one situation เนี่ย มันถึงสำคัญนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้ในการที่เราเล่น เวลาคับขันนะครับ หรือว่าจะเสริมทักษะของเราเองได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ทุกคนควรจะมีนะครับ ควรจะมี ท่า10ท่านี้ติดตัวไว้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เอาไปฝึกเลยนะครับ ท่าแรกนะครับ ก็คือ cross over นะครับ ท่านี้นี่ ทุกคนที่เล่นบาสเนี่ยรู้อยู่แล้ว นะครับ cross over เนี่ย ใครๆก็อยากจะ cross เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องฝึกนะครับ ส่วนใครจะฝึกการ cross เนี่ยมันก็ cross ได้หลายทางนะครับ อย่าง Iverson cross เนี่ยครับจะเป็นท่าที่เด่นๆเลย Kyrie Irving อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Killer crossover ยุคเก่าก็จะเป็นอย่างทิมฮาร์ดเวย์นะครับ นี่เป็นคนพ่อนะ ไม่ใช่ทิมฮาร์ดเวย์ที่เล่นอยู่ดัลลัสนะ อันนั้นคนลูกนะครับ อันนี้คือท่าแรกนะครับ crossover นะครับ ต้องฝึกนะครับ ใครอยากรู้ฝึกยังไงก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมสอนไว้ก็ได้ หรือว่าจะไปดูคลิปฝรั่งก็ได้นะครับ ท่าต่อมานะครับ ท่าที่2ก็คือท่า between the leg นะครับ ซึ่งก็คือท่าลอดขานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะลอดขาซ้ายขาขวานะครับ ลอดฝึกเลยนะครับ ฝึกการเลี้ยงลอดขาให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราโจมตีเราเปลี่ยนทิศทาง change direction เนี่ย เราต้องลอดขา เราเลี้ยงมือซ้ายลอดไปทางขวา แล้วเปลี่ยนเป็นมือขวาแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับ แบบนี้หรือว่าเราเลี้ยงมือขวาลอดขาซ้ายแล้วเราก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ การเลี้ยงท่า between the leg นี่ก็เป็น สิ่งที่ ทุกคนต้องทำให้ได้นะครับ ต่อมาท่าที่3นะครับ คือท่า behind the back นะครับ behind the back ก็คือ ท่าไขว้หลังนั่นเองนะครับ การเล่นลูกไขว้หลังก็ใครที่ยังไม่เก่งนะครับ ลองไขว้อยู่กับที่ดูก่อนนะครับไขว้หลังอยู่กับที่ดูก่อนนะครับ ท่าที่4นะครับก็คือ hesitation นะครับ การเล่นท่านี้นะครับ มัน หาคำไทยยังไงดีอะ มันคือการเล่นจังหวะ หลอกว่าจะออกซ้ายแต่ไปขวาจะไปขวาแต่ จะไปทางขวาหลอกว่าจะไปขวาแต่ไปซ้ายอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า hesi นะครับ hesitation คือแบบ ทำให้ลังเลว่าเฮ้ยจะไปจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยนะครับ hesitation เนี่ยทำได้หลายท่ามากนะครับ ต้องไปขยายไปเจาะลึกลงไปอีกนะครับ ว่าเราจะ hesi แบบไหนได้บ้างนะครับ ต่อมานะครับท่าต่อไปท่าที่ 5 นะครับ ก็คือ in and out นะครับ in and out ก็คือเข้าแล้วออกนะครับ ในการคลึงบอลนะครับ in แล้ว out ออกมานะครับท่านี้ก็ยาก ในการทำให้มันเร็วนะครับทำช้าๆเนี่ยใครๆก็ทำได้นะครับ แต่เวลาเราเลี้ยงไปถึงหน้าตัวตัวคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยเราเลี้ยงมาถึงเขาเนี่ยเราชะลอเราสับเรา chop รอนะครับ เราเบรกอะเราเบรกเราลดความเร็วลงมาแล้วเรา in and out เพื่อเข้าแล้วออกนะครับไวๆแบบนี้มันจะยากนะครับ อันนี้ก็ต้องหัดไว้นะครับ หรือถ้ามัน in and out ไม่ทันก็ไปท่าที่ 6 เลยนะครับ คือการทำท่า spin นะครับ spin move นั่นเองพอเราวิ่งมาเร็วฟุ๊บแล้วเราเบรกเราจะ in in and out แล้ว spin กลับมาทางเดิมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการ combine ระหว่างท่าที่ 5 และท่าที่ 6 นะครับ in and out และ spin หรือเราจะดวลกันตัวตัวแล้วเราก็ spin เลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะ ท่าต่อมานะครับ ท่าที่ 7 นะครับ ท่านี้ก็คือท่า Euro Step นะครับ เราการฝึกยูโรเนี่ยเราจะต้อง ทำให้มันก้าวให้มันไกลขึ้นนะครับ ขวาแล้วซ้ายนะครับ หรือใครจะซ้ายแล้วขวาแล้ววางอย่างนี้นะครับ ก็ต้องฝึก เป็น step ที่ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าเราแค่ก้าวหลอกแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ได้เนียนๆเนี่ยมันก็ยากอยู่นะครับ คนที่ Euro step สวยๆ เก่งๆนะครับ ลองไปดูก็คือผมชอบก็คือมานูนะ มานูจิโนบิลี่แล้วก็เดเวนเวดนะครับสองคนนี้นี่โอ้โห Euro step นี่หายนะครับ หายเลยนะครับ ท่าต่อมานะครับท่าที่ 8 นะครับ เราจะเรียกว่า jab and go นะครับ ก็คือการ jab นะครับ สืบเท้าไปข้างหน้า jab นะครับ jab แล้วไปนะครับ การ jab แล้วไปคือ jab and go นะครับ บางที เรา jab เนี่ยเขารู้ว่าเราไม่ไปไงนึกออกปะแต่เราไป เออ นี่คือหลักการของการ jab and go นะครับ เราหลอกว่าเราจะ jab ไอ้คนป้องกันก็รู้ว่าเราจะ jab jab แล้วเดี๋ยวมันก็ถอย แต่พอเรา jab แล้วเราไปเฮ้ยทีนี้มันมีมิติในการเล่นมากขึ้นนะครับ Jab and go ไปแล้ว ท่าที่ 9 ก็คือ pump and go นะครับ มันก็คือการหลอกชูตนั่นเองนะครับ ปั๊มขึ้นไป ปั๊มแล้วก็ ข้ามเข้าไปอย่างนี้นะครับ เรียกว่า pump and go นะครับ แล้วก็ท่าที่ 10 นะครับ ท่าสุดท้ายนะครับก็คือ เหลือท่าอะไรล่ะ ที่ผมได้บอกก็คือท่าที่เจมส์ฮาร์เดนเป็น signature เลยก็คือ step back นั่นเองนะครับ step back นี่เพื่อนๆก็หรือน้องๆก็ฝึกกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ จังหวะใครจังหวะมันนะครับ step back นะครับ อ่ะทีนี้มาพูดถึงส่วนของการที่จะ ทำให้เราได้เปรียบ ในการที่จะพัฒนา skill one on one ของเรานะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือ เราจะให้พยายามเล่นKing of the Court นะครับเราเล่น play เราเล่น King of the Court ก็คือ การเล่นตัวต่อตัวนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจการเล่น King of the Court นะครับ ลองไปดูคลิป ของผมนะครับในช่องในการเล่นตัวต่อตัวก็ได้ หรือว่าจะไปดูคลิป ของ ตากำพลก็ได้นะ ใน NBA Time ล่าสุดที่ พี่วัวเขาดวลตัวต่อตัวกับเพื่อนเขานะครับ อันนั้นก็ดีนะ คือเขาจะ limit เวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นตัวตัวใช่ไหม แล้วเรา limit การเคาะ ขั้นต่ำก็คือ3เคาะห้ามเกิน3เคาะต้องเล่นนะครับ เนี่ยการนี้คือเราเล่น King of the Court เราจะเล่นกี่ลูกแล้วแต่เรา5ลูก7ลูก10ลูก หรือว่าจะเล่น เป็นแต้มก็ได้21แต้มอะไรอย่างนี้ก็ได้ โดยที่เรายิงเนี่ยทีเดียวจบไม่มี rebound นะครับ ไม่มีการซ้ำนะครับ การเล่น King of the Court เนี่ยเราจะไม่ rebound นะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะเสียเปรียบรูปร่างสมมุติว่าเราตัวเล็กแล้วเพื่อนตัวใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อนตัวใหญ่แม่งยิงยิงไม่ลงแม่งวิ่งไปซ้ำแม่งวิ่งไปเก็บเงี้ยเรา rebound สู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการพัฒนาทักษะตัวต่อตัวเนี่ย เราต้องเล่น King of the Court โดยการจำกัดการเคาะนะครับ เล่นตัวตัวเนี่ยเคาะไม่เกิน 3 ครั้ง เราต้องจบสกอร์ให้ได้แบบนี้นะครับ ลองไปดูคลิป ของทางเพจ NBA Time ได้นะครับ ต่อมาก็คือ พยายาม ฝึกซ้อมให้มันหลากหลายท่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วตอนต้นก็คือไอ้พวก spin move หรือว่า in and out หรือว่า step back เนี่ยมันมีได้หลายจังหวะมากเลยจะ step ซ้าย step ขวา step หน้า step หลัง นะครับหรือเราจะ jab and go jab and คือพยายามเอา10ท่าที่ผมพูดเมื่อกี้มาผสมผสาน กันให้มันได้เป็นin and out between and leg and spin move อะไรเงี้ยคือเราจะต้อง ปรับปรุง ทำให้มันเป็นของเราให้ได้ทำให้มันหลากหลายเข้าไว้นะครับ10ท่านั้นเอามาปนกันให้ได้มัน mix มันให้ได้จนมันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ แล้วคุณจะมีท่าที่ มันวาไรตี้มากขึ้นนะครับ คนที่จับเราอ่ะมันก็จะงงมากขึ้น มันก็จะจับเราได้ยากมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ ต่อมาเป็นเรื่องของการ change speed นะครับ คือพอเรามีท่าที่หลากหลายแล้วทีนี้เราต้องทำให้มันเร็วด้วยนะครับ เราอย่าทำเอื่อยเฉอยนะครับ การทำให้มันเร็วก็คือเราต้องฝึกซ้ำๆย้ำๆมันบ่อยๆนะครับ ตอนแรกมันต้องช้าก่อนเพื่อให้เราจำท่าทางให้ได้ พอเราจำท่าทางได้แล้ว ต่อมาคือเราต้องทำให้มันลง ถูกไหม เราช้าพอเราจำท่าได้แล้วเราต้องทำให้มันลง พอมันทำแต้มได้แล้วทีนี้เราค่อยมาเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ คือการพัฒนา speed เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ พยายามเล่นทั้ง สองขานะครับสุดท้ายคือพยายามเล่นทั้งซ้ายและขวาเรียกว่าง่ายๆคือเล่นสองเท้าก็คือ ทั้งการข้ามซ้ายข้ามขวาพยายามฝึกนะครับเพราะว่าเคยเจอไหมผมเจอบ่อยนะคนที่แบบน้องๆที่แบบถนัดขวาอย่างเดียวอย่างเงี้ยผมก็อ่านแล้วเอ้ยน้องคนนี้ถนัดขวานะเก่งนะแต่ซ้ายไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นผมปิดเลยไม่ให้เขาไปขวาผมเปิดให้เขาไปซ้าย เขาก็อ่อนซ้ายอยู่แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ถึงทำได้มันก็ เปอร์เซ็นต์ในการลงมันก็น้อยกว่าอย่างเงี้ยคือคนจับอ่ะเขาก็จะเลือกจับเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่าเราถนัดข้างเดียวนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกให้มันถนัดทั้งสองข้างนะครับทีนี้แหละ ตายหาแล้วแม่งมาซ้ายมาขวามาทางไหนดีวะนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ การฝึกทั้งซ้ายและขวานะครับทั้งเท้าซ้ายเท้าขวามือซ้ายมือขวาเราต้องฝึกทั้งสองมือนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เอามาฝากไว้เป็นเทคนิคนะครับในการพัฒนา skill การเล่นบาสตัวต่อตัวนะครับเพื่อที่เราจะไป ใช้ในการเล่นบาส 5-5 หรือว่าเล่นบาส 3-3 ในอนาคตนะครับก็หวังว่าจะ ถูกใจเคล็ดลับ ทั้งหมดที่ผมมีให้วันนี้นะครับ